คิดถึงพระภูมิพล มหาราช กษัตราธิราช ผู้เรืองศรี พระบุญญาปกเกล้า เจ็ดสิบปี พระบารมีแผ่ทั่วธรณิน
สรุปผลการดำเนินงานกศน.อำเภอเขาพนม ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาพนม สอบปลายภาค ระดับม.ต้นและม.ปลาย วันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลทุกตำบล กศน.อำเภอเขาพนม สอบเอ็นเน็ตวันที่ สิบ ตุลา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.อำเภอเขาพนม งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเขาพนม ศึกษาดูงาน การศึกษาตามอัธยาศัย ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง บรรณารักษ์ห้องสมุดชุมชน อำเภอเขาพนม ส่งเสริมการอ่าน หมุนเวียนหนังสือ บ้านชุมชนทั้งหกตำบล งานด้านอื่นๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอเขาพนม เข้าร่วมงานเลี้ยงส่งย้ายผู้อำนวยการสถานศึกษาและมอบของที่ระลึก กศน.อำเภอเขาพนม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บูรณาการศูนย์เรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่